บทที่สิบเอ็ดติดใจ อเวรากดออดรออยู่ครู่หนึ่งก็มีเด็กสาวคนหนึ่งมาเปิดประตูสวัสดีค่ะน้าเค้กคนเปิดประตูยกมือไหว้ซึ่งอเวราก็ยกมือรับไหว้เขินๆเล็กน้อยที่เด็กวัยอ่อนกว่าตนเพียง หกถึงเจ็ด ปีเรียกน้าเป็นไงมั่งทรายได้ข่าวจากพี่หน่องว่าเพิ่งโดนแอบถ่ายเอารูปไปโพสต์ในเน็ตมาเหรออ๋อไม่มีอะไรมากเรื่องจบไปแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวทรายช่วยน้าเค้กถือนะคะเด็กสาวดึงกระเช้าผลไม้ไปจากมือผู้เป็นน้าอเวราสั่นศีรษะไม่เป็นไรหรอกเบาแค่นี้เองณชเลสั่นศีรษะบ้างไม่เป็นไรหรอกทรายกินได้หลายอย่างสองน้าหลานหัวเราะเบาๆพร้อมกันเด็กสาวพาอาคันตุกะผู้เป็นญาติเข้ามาในห้องรับแขกเปิดเครื่องปรับอากาศเชื้อเชิญให้นั่งแล้วรินน้ำจากตู้เย็นใกล้ๆใส่จานรองมาวางลงบนโต๊ะกลาง คุณแม่เพิ่งแต่งต้นไม้เสร็จเลยขึ้นไปอาบน้ำค่ะลืมไปว่ามีนัดสั่งให้ทรายมานั่งคุยเป็นเพื่อนก่อนอ๋อไม่เป็นไรจ้ะพี่เอ้ยน้านั่งรอคนเดียวได้ถ้าทรายทำอะไรอยู่ก็ไปทำต่อเถอะไม่ใช่คนอื่นคนไกลว่างค่ะอยากคุยกับน้าเค้กอยู่แล้วด้วยคราวก่อนตอนไปทำบุญด้วยกันมีโอกาสคุยกันแค่สองสามคำเอง ขณะนั้นเองสุนัขยอกเชียร์แสนรักแสนหวงของณชเลวิ่งมาถึงก็กระโดดแผลวขึ้นนั่งบนตักเจ้านายและลงหมอบด้วยอาการประจบซึ่งณชเลก็ยกมือลูบหัวลูบตัวมันด้วยความถนอม สวัสดีนะเค้กสิลูกด้วยความประหลาดใจของผู้มาเยือนเจ้าหมายอกเชียร์ลุกจากอาการหมอบหยัดตัวขึ้นตั้งด้วยสองขาหลังหันหน้ามาทางอเวราและประกบสองขาหน้าเข้าหากันทีหนึ่งก่อนทรุดลงกลับไปหมอบตามเดิม เอ้ยสอนเก่งนี่หญิงสาวอุทานตาเป็นประกายแทนที่จะชมหมากลับชมเจ้าของซึ่งณชเลก็ยิ้มรับคำชมเอียงคอเหลือบตาลงมองสุนัขแสนรู้ของตนเอามือจับขาหน้าข้างหนึ่งของมันขึ้นสั่นนิดๆเสียดายทรายยังสอนให้มันพูดสวัสดีไม่ได้ อเวราหัวเราะชื่ออะไรอุ้ยโหยค่ะ หน้าฟัดจริงๆเลยน้าเคยมีอยู่ตัวหนึ่งบอกยิ้มยิ้มพลางมองสิ่งมีชีวิตตัวน้อยบนตักหลานด้วยแววเอ็นดู ยอกเชียร์น่ะเหรอคะ เปล่าน้าหมายถึงเป็นหมาของเล่นเหมือนกันพุดเดิ้ลน่ะฉลาดจัดเลยนะคะนั่นเขาว่า ไอ คิว สูงที่สุดเลยทีเดียวสูงสุดนี่คอลลี่ไม่ใช่เหรอพุดเดิ้ลอันดับสองถ้าวัดจากความสามารถในการฝึกเรียนรู้แหมก็พอๆกันนั่นแหละค่ะทรายว่าถ้าเอามาเทียบกันตัวตัวนี่กินกันไม่ลงหรอกอย่างยอกเชียร์ของทรายอยู่อันดับตั้งสามสิบ จัดว่าแค่ปานกลางแต่ทรายก็ว่ามันฉลาดแสนรู้อย่างน่าอัศจรรย์แล้วนะ แล้วณชเลก็ใช้สองมือช้อนคอเจ้าอุ้ยโหยขึ้นก้มลงจุ๊บกลางหน้าผากลูกรักจริงไหมลูกลูกแม่เก่งออก น้าสาวหัวเราะเบาๆเนอะดูฉลาดเป็นกรดเหมือนรู้หมดทุกอย่างเพียงแต่ใช้ภาษาไม่ได้อย่างมนุษย์เรายังมีภาษากายกับภาษาใจที่เป็นสากลนี่คะ ทรายว่าทรายคุยกับมันรู้เรื่องนะสัตว์ยิ่งฉลาดเท่าไหร่ก็ยิ่งเหมือนจะสื่อกับมนุษย์เข้าใจได้มากขึ้นเท่านั้นพวกหมาของเล่นเนี่ยทรายว่ามันมีบุญเก่าหนุนอยู่เยอะหลายครั้งทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเป็นเด็กเจ้าปัญญาคนหนึ่งเสียแต่เป็นใบ้พูดเป็นคำๆไม่ได้อเวรายิ้มพินิจและครุ่นคิดถึงความจริงที่ปรากฏตรงหน้าแม้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังมีระดับชั้นวรรณะ หากกรรมเป็นผู้จำแนกเป็นผู้แบ่งชั้นสัตว์ทั้งหลายจริง หล่อนก็อยากรู้เหลือเกินว่ากรรมใดทำให้เกิดความเป็นไปได้พิสดารเห็นปานนี้ แสดงว่าเจ้าอุ้ยโหยต้องเคยทำกรรมประเภทที่เกิดสติปัญญาระดับหนึ่งถึงได้เกิดในสายพันธุ์ ไอ คิว สูงอย่างพุดเดิ้ลกับยอร์กเชียร์ถ้าต่ำกว่านั้นก็ต้องไปเข้าพวก ไอ คิว เตี้ยอย่างบลูด็อกกับอัฟกันฮาวใช่ไหมที่ทรายเคยอ่านเจอ เขาบอกว่าแต่ละเผ่าพันธุ์มีล็อกของตัวเองเป๊ะๆอย่างเจ้าอุ้ยโหยขั้นแรกก็ต้องเคยทำบาปบุญประมาณได้เกิดเป็นหมาก่อนจากนั้นมีบาปบุญระลอกสองสามสี่เข้าตกแต่งให้เป็นเพศผู้เพศเมีย ส่งให้เข้าสายพันธุ์ที่น่ารักหรือน่าชังอยู่ในที่สบายหรือลำบากตลอดจนกระทั่งฉลาดหรือโง่สัดส่วนของบุญกรรมหนึ่งหนึ่งจะลงตัวให้มีอัตภาพเหมาะสมได้ยิ่งกว่าเราสั่งตัดเสื้อผ้าตามสเปคให้เหมาะกับบุคคลการและสถานที่เสียอีกอเวราพยักหน้าอย่างเริ่มสนุกกับการทำความเข้าใจรวมทั้งรู้สึกคล้อยตามว่าถ้าไม่ต้องการเชื่อว่าระดับชั้นวรรณะทั้งหลายเป็นเรื่องบังเอิญก็ต้องเชื่อเรื่องวิบากกรรมจำแนกให้เป็นไปนี่เอง แปลว่าถ้าเป็นคนเจ้าอุ้ยโหยคงหน้าตาดีรวยแล้วก็ฉลาดมากสินะแน่นอนค่ะรับรองเป็นพ่อรูปหล่อที่สาวติดตรึมไม่แพ้ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ โหปานนั้น งั้นก็น่าเสียดายที่โอกาสของมันมีอยู่แค่นี้เว้นวรรคกระพริบตาปริบๆครุ่นคิดจริงจังแสดงว่ากรรมที่กำหนดให้เป็นคนนี่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะถ้าอดเป็นคนเสียอย่างเดียว กรรมดีๆแค่ไหนก็ให้ผลในแบบที่เอาไปทำอะไรไม่ได้มาก สองน้าหลานพากันมองสุนัขซึ่งเปี่ยมด้วยคุณสมบัติเลอเลิศเหนือชาติสุนัขด้วยกันสายตาของมนุษย์ทำให้ทั้งสองเกิดความรู้สึกพร้อมกันขึ้นมาขณะหนึ่ง ว่าชาตินี้จิตวิญญาณที่มีวาสนาสูงของเจ้าอุ้ยโหยถูกกักขังไว้ในอัตภาพต่ำต้อยน่าสังเวชจริง แล้วกรรมอะไรเหรอที่ส่งวิญญาณมาอยู่ในภพมนุษย์ อเวราถามด้วยความอยากรู้ขึ้นมาจริงๆ และคาดหมายว่าหลานสาวคงมีคำตอบให้ พระพุทธเจ้าตรัสว่ากรรมที่ทำบนพื้นฐานของความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะส่งให้ได้เป็นมนุษย์ น้าสาวฟังแล้วยังกังขา มองมาด้วยสีหน้าสงสัย ณชเลจึงหาคำอธิบายให้ง่ายขึ้น กรรมที่ทำด้วยความไม่โลภก็คือสละออกหรือให้ทาน กรรมที่ทำด้วยความไม่โกรธก็คือใจดีมีเมตตาหรืออภัยได้กรรมที่ทำด้วยความไม่หลงก็คือการไม่เห็นผิดเป็นชอบหรือไม่เห็นกงจักเป็นดอกบัวโดยย่อคือมีใจประเภทที่รักบุญรักกุศลละอายต่อบาปผิดทั้งปวง แปลว่าถ้าสัตว์รู้จักเสียสละเป็นรู้จักระงับความโกรธเป็นมันก็มีสิทธิ์มาเป็นมนุษย์สินะ ใช่เลยค่ะแต่หาสัตว์แบบที่ว่าได้ยากขนาดไหนลองคิดดูเถอะมีแต่จะแย่งชิงมีแต่จะกัดกันเป็นแผลเวอะหวะทั้งนั้น แล้วเอามนุษย์ที่ไหนมาเกิดมากมายนี่ตั้งเกือบหมื่นล้านแล้วโลกเราแค่สัตว์ในโลกก็มากกว่ามนุษย์ไม่รู้กี่ล้านเท่าแล้วนี่คะได้ยินว่าพวกช้างม้าวัวควายถ้าใช้กรรมหมดและมีบุญเก่าหนุนก็มาเป็นคนได้ค่ะขอแต่หนึ่งในร้อยหนึ่งในพันของพวกมันมีสิทธิ์เข้าท้องมนุษย์เราก็จะเห็นการไหลมาเทมาอย่างที่กำลังเห็นได้แล้วอืมคิดอย่างนั้นก็เข้าเขานะ แต่ทุกชีวิตทำทั้งบุญทั้งบาปแล้วจะเอาอะไรเป็นเกณฑ์ว่าบุญหรือบาปจะให้ผลก่อน ธรรมชาติกรรมวิบากเขามีเครื่องชั่งตวงวัดที่ปุถุชนอย่างเราเดาไม่ถูกหรอกค่ะ แต่โดยรวมอำนาจกรรมจะส่งเรามาเกิดเป็นมนุษย์ขอเพียงน้ำหนักบุญของเราอยู่ในช่วงที่มีมากกว่าบาป อันนี้พิสูจน์ได้ด้วยความจริงที่ว่า มนุษย์มีพื้นฐานความรู้ผิดรู้ชอบติดตัวกันทุกคนโดยไม่ต้องสอนอเวราฟังแล้วทอดตามองยอกเชียร์ในมือคนพูดซึมไป นึกถึงการสมสู่ของสัตว์ที่ไม่ต้องมีความรักไม่ต้องมีความอายฟ้าดินไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งใดๆมากไปกว่าการเป็นเพศตรงข้ามกัน แล้วเห็นจริงว่าพื้นฐานจิตวิญญาณสัตว์ต่างจากมนุษย์ก็ตรงความละอายนี่เองณชเลเงยหน้าเห็นน้าสาวเม่อเม่อเหมือนมีอะไรในใจก็ถามแบบชวนคุย ว่าแต่ตอนนี้พุดเดิ้ลของน้าเค้กไม่อยู่แล้วหรือคะผู้เป็นน้ากระแอมเล็กน้อยไปนานแล้วเลี้ยงมาตั้งแต่น้ายังเด็กพอเข้าวัยรุ่นเขาก็จากเราไปคนเราว่าอายุสั้นแล้วเจ้าพวกนี้ยังสั้นกว่าหลายเท่านะคะถ้ามันกลับมาเกิดใหม่กับเราได้ก็อาจโตขึ้นแล้วตายให้เราดูเป็นสิบครั้งกว่าพวกเราจะถึงคราวบ้าง ก็แปลว่าต้องร้องไห้เพราะมันเป็นสิบรอบไม่เอาดีกว่า น้าร้องไห้หนักๆให้มันไปหนเดียวเข็ดเลย เหมือนจะขาดใจตายตามน่ะวันก่อนไปทำบุญกับพี่หน่อง ยังอุทิศส่วนกุศลให้มันอยู่เลยตายไปเกือบสิบปียังไม่ลืมคิดดูถึงตาทรายก็ระวังเถอะแล้วจะรู้ว่าวันนั้นเป็นยังไงท่าทางรักและผูกพันกับเจ้าอุ้ยโหยไม่ใช่น้อยๆ ไม่แน่นะคะ ทรายอาจเป็นเจ้าของหมาคนเดียวที่ไม่ร้องไห้ตอนมันตายก็ได้ เอาเวรายิ้มนิดๆแน่หรือทำใจเก่งขนาดนั้นทรายเป็นคนทำใจไม่เก่งหรอกค่ะ แต่ถ้าแน่ใจว่ามันจะไปเกิดในภพที่สบายกว่านี้ก็เดาว่าตัวเองคงไม่ร้องไห้อาจเศร้าบ้างแต่นึกปลื้มที่มันจะได้สบายกว่าตอนอยู่กับเรา อืม ของอย่างนี้รู้กันได้ด้วย ได้สิคะทรายสร้างความมั่นใจมากับมือ อเวราเอียงคอฉงน ยังไง ก็อ่านหนังสือธรรมะให้มันฟังใส่บาตรให้มันดู มีคนบอกว่ากระแสกุศลจะย้อมติดจิตติดใจมันทำให้รักบุญทำให้ละอายบาปได้เองถ้าตายดีก็ไปสูงขึ้นกว่านี้แน่นอน น้าสาวผู้สาวเกินศักดิ์ทำหน้าเหมือนพูดไม่ออกจนหลานต้องเลิกคิ้วถามไม่เชื่อเหรอคะเปล่าเปล่าทุกวันนี้แม่ของทรายทำให้น้าเชื่อและวนเวียนคิดเกี่ยวกับเรื่องบุญธรรมกรรมแต่งเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่สงสัยว่าหมามันจะฟังธรรมะรู้เรื่องได้ยังไงน้าเค้กเลี้ยงหมามาน้าไม่เชื่อเหรอว่ามันฟังภาษาเราออก ก็ใช่แต่เป็นคำสั่งง่ายๆหรือคำพูดสั้นๆที่เราพูดซ้ำให้มันได้ยินบ่อยๆต่างจากธรรมะนี่นะเพราะธรรมะเป็นภาษาที่ต้องการจิตวิญญาณอีกระดับหนึ่งคิดดูสิขนาดมนุษย์เรายังมีไม่กี่คนที่เปิดหัวใจรับฟังธรรมะและแม้เปิดหัวใจรับแล้วก็น้อยลงไปอีกที่จะเข้าใจกันจริงๆน้าเองทุกวันนี้ยังงงๆว่าอะไรเป็นอะไรอยู่เลย สารภาพกันตรงๆนะเรื่องบุญบาปนี่ยังโง่ๆเซ่อๆอยู่มาก สายได้เปรียบน้าที่ซึมซับข้อมูลจำพวกนี้มาตั้งแต่เด็กๆน้าเค้กว่ายังไม่เข้าใจยังงงๆตอนฟังธรรมะแต่ถ้าตั้งใจฟังก็จะรู้สึกสบายเยือกเย็นแล้วก็สงบสว่างนี่ใช่ไหมคะณชเลกล้าอธิบายแบบตะล่อมปลอบเพราะไม่รู้สึกว่าห่างรุ่นกับน้าเท่าใดนักเอาเวรานึกตามแล้วยอมรับ ก็ใช่นั่นแหละค่ะต่อให้ยังไม่เข้าใจกระจ่างแต่จิตน้าเค้กมีความเคารพธรรมซึมซับกระแสกุศลอันสว่างเยือกเย็นเข้ามาจะผ่านกระแสเสียงหรือกระแสจิตของพระผู้ทรงคุณใดๆก็เป็นการเลื่อนชั้นให้จิตได้ทำให้โอกาสต่างๆไปซึมซับรับรู้และเข้าใจธรรมะได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆแต่สำหรับภพเดรัจฉานแล้วไม่ต้องให้เข้าอกเข้าใจถึงแก่นธรรมะขนาดนั้น ขอเพียงจิตพวกมันซาบซึ้งในกระแสกุศลนิดเดียวก็มากพอจะพลิกจากภพที่คว่ำลงมืดให้หงายขึ้นสว่างได้เหมือนอยู่ในกาลามืดทึบน่าอึดอัดนานๆไม่ทราบจะทำอย่างไรพอใครช่วยแง้มกาลานิดเดียวก็เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทันทีได้เห็นทั้งแสงได้สัมผัสทั้งอากาศโปร่งมันจะเกิดสัญชาตญาณดีดตัวออกไปเป็นอิสระกันเองอเวราจ้องหลานสาวทึ่งๆแต่อดแย้งไม่ได้กรรมดีมาจากความคิดตั้งใจในทางกุศลไม่ใช่หรือเห็นพี่หน่องบอกว่าถ่ายทอดให้กันไม่ได้แต่นี่เหมือนทรายเอาธรรมะไปกรอกหูเจ้าอุ้ยโหยและมันจะได้ดีขึ้นมาเฉยๆงั้นแหละกรรมคือเจตนาคือความตั้งใจตอนอ่านหนังสือธรรมะให้อุ้ยโหยฟังสิ่งหนึ่งที่ทรายสังเกตเห็นคือมันตั้งใจฟังโดยดีนะคะจะเรียกว่ายอมสงบรับสิ่งดีงามก็ได้ถือว่ามีมโนกรรมไปในทางกุศลแล้วไง คำตอบที่ตีโจทย์ตกได้ทุกประเด็นทำให้ผู้เป็นน้าอ้าปากค้างนิดๆตระหนักว่าหลานวัยสิบเจ็ดของตนไม่ธรรมดาเลยเด็กวัยเดียวกันกับนาชเลอาจมีแรงบันดาลใจสร้างความเป็นเอตทัคคะมีความสามารถโดดเด่นเฉพาะทางเช่นเล่นกีฬาคว้าเหรียญทองโอลิมปิกหรืออาจเข้าแข่งขันรู้รอบตอบคำถามวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติตามค่านิยมที่สังคมให้เกียรติเชิดชูแต่ณชเลคงมีแรงบันดาลใจที่ต่างออกไปและกลายเป็นเอตทัคคะในทางที่หาได้ยากยิ่ง รู้มากจังน้าน่าจะมาเกิดในบ้านนี้มั่งจะได้รับอะไรดีๆมีแรงบันดาลใจในทางบุญทางกุศลตั้งแต่เล็กอย่างทรายไม่ขนาดรู้มากหรอกค่ะทรายก็ยังอยู่ในระดับดีแต่อ่านยังไม่ใช่ผู้รู้แจ้งเห็นจริงลึกซึ้งที่ไหนทุกวันนี้ยังต้องใช้วิธีเก็บตกจากใครต่อใครเพิ่มไปเรื่อยถ้าธรรมะเป็นของลาดลึกเหมือนทะเลก็ถือว่าทรายลงทะเลห่างจากชายฝั่งมาได้ไม่กี่คืบหรอกแต่อย่างน้อยทรายก็ออกทะเลแล้วส่วนน้ายังแกรวอยู่แถวดอยจุกกรูอะไรสักแห่งโน่นมั้งณชเลหัวเราะขันแล้วเอียงคอยิ้มสำเนียงถ่อมตัวไม่เหมือนคนอยู่บนดอยหรอกค่ะคนไม่มีธรรมะถ่อมตัวไม่เป็นหรอกขณะนั้นเองโรสรินก็เดินเข้ามาในห้องว่าไงเค้กเสียงทักดึงสายตาอเวราไปอีกทางพอเห็นพี่สาวต่างรุ่นก็รีบยกมือไหว้สวัสดีค่ะพี่หน่องได้ยินคุยกับยายทรายกระจุงกระจิงแต่ไกลทีเดียวฉันหมดหน้าที่หรือยังยกหน้าที่ให้ลูกสาวแทนคุยกับทรายเหมือนคุยกับพี่หน่องเลยล่ะรู้มากจริงๆ อืมบางทีเกินหน้าแม่เสียด้วย แม้ไม่จริงหรอกค่ะแม่แล้วเด็กสาวก็ขอตัวอย่างรู้หน้าที่หนูไปเล่นกับอุ้ยโหยก่อนนะคะ เมื่อณชเลพ้นออกจากห้องไปรสรินก็สายหน้าบ่นพึมพำวันๆไม่ทำอะไรเล่นกับหมาเห็นใจเขาเถอะค่ะถ้าพี่หน่องไม่เคยเลี้ยงเจ้าตัวแบบนี้ไม่มีทางรู้หรอกว่าน่าติดใจยังไง ออกไปนั่งหลังบ้านดีกว่าเผื่อเธออยากคุยเป็นส่วนตัวจะได้ถนัดหน่อย ดีค่ะพี่หน่อง พี่น้องเดินตามกันมานั่งในซุ้มชิงช้าให้ฉันแทงหวยก่อนรสรินเปิดปากเธอเสร็จไอ้หมอนั่นแล้ว อุ๊ยตายทำไมแม่นนักล่ะคะ ใจจริงอเวราขวยเขินแต่พอพี่สาวเปิดฉากด้วยถ้อยคำแบบนั้นก็ไม่อยากทำท่าอายม้วนต้วนให้เห็น รสรินมองดวงหน้าสะสวยของน้องสาวด้วยแววปรุงสังเวช ความที่เคยสั่งสอนกันมาทำให้ไม่เกรงใจยิงคำถามตรงๆเหมือนเอาขวานจามเข้าให้อีก โดนมากี่ทีแล้วอเวราหน้าเจือนทำเสียงอึกอักโธ่พี่น้องอะ อยากเห็นนักหมอนั่นมันหล่อสักขนาดไหนเธอถึงได้เฮ้อหญิงสาวควักโทรศัพท์มือถือซึ่งมีกล้องดิจิตอลในตัวออกมากดปุ่มอวดทันทีนี่ค่ะ รสรินผงะนิดหนึ่งกับอุปกรณ์อเนกประสงค์ที่ยื่นมาตรงหน้าชะงักค้างพูดไม่ออกไปเป็นครู่ยังนึกไม่ถึงว่าแค่เปรยแบบบ่นๆก็จะได้ดูทันที พอก้มหน้ามองจอดิจิตอลแล้วก็ถอนใจเฮือกหายสงสัยในบัดดล ประเภทหล่อล่ำหนำใจสาวอย่างนี้อย่าว่าแต่กำลังเหงาอย่างอเวราเลยต่อให้ควงแฟนอยู่ดีๆก็มีสิทธิ์เขวได้ง่ายๆเธอก็ท่าทางไปดีแล้วนี่รสรินเอ่ยปรงๆแล้ววันนี้จะมาหาฉันทำไมหรือแค่อยากเอารูปมาอวดอเวราเก็บโทรศัพท์ก้มหน้าก้มตาจ้องๆไป ถ้าแค่อยากอวดรูปก็ส่งให้ดูทางอีเมลสิคะ ทีแรกรสรินมองหน้าน้องสาวเมินๆแต่ในที่สุดก็อดสงสารไม่ได้ทั้งสงสารและเห็นใจเพราะอเวราเคยทำตัวดีไม่ใช่เหลวแหลกมาแต่ไหนทว่าชะตากรรมที่ผ่านมาส่งพวกเจ้าชู้ประตูดินมาให้ตลอดศกกี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนถูกหลอกทุกทีไป เค้กเอ้ย พี่สาวทอดเสียงเธอก็รู้อะไรทุกอย่างดีแล้วพี่คงบอกแค่ว่าอดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่หยุดให้เป็นก็แล้วกัน หยุดให้เป็นหยุดยังไงด้วยวิธีไหนหรือคะพี่น้อง คนที่เขาหยุดเป็นเขาทำกันยังไง รสรินอึ้งไปนิดหนึ่งด้วยความที่ครองตัวสะอาดปราศจากมิจฉากาเมมาตลอดทำให้นึกคำตอบไม่ออกทันทีทันใดเพราะเคยแต่ป้องกันไม่เคยมีประสบการณ์แก้ไขไม่เคยต้องฝืนใจหยุดเรื่องน่าอายกับใครเขาแต่หล่อนก็เป็นมนุษย์ปุถุชนที่รู้และเข้าใจเครื่องเพศเป็นของติดตัวเป็นกายทั้งแท่งเป็นธรรมชาติซีกหนึ่งที่รออีกซีกตรงเข้ามาประกบธรรมชาติมักสร้างสถานการณ์กดขี่ให้เกิดความอยาก แต่หลายครั้งพอทำตามอยากขึ้นมาก็โดนลงโทษให้รู้สึกละอายเสียอีกไม่รู้จะเอาใจธรรมชาติอย่างไรดี เธอดูผู้คนในที่สุดพี่สาวก็เอ่ยไปอีกทางหนึ่งไม่ตอบตรงคำถามมองให้เป็นภาพง่ายทุกวันนี้ส่วนใหญ่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์แต่ละคนก้มหน้าก้มตาทำในสิ่งที่หลงนึกว่ามันเป็นสุขทั้งที่สุขเดียวเดียวที่เหลืออีกยืดเยื้อยาวนานมันคือนรกแท้ๆอเวราผินหน้าไปอีกทางหนึ่งทอดตามองมือทีนี้หล่อนยังไม่ได้ลงนรกหมกไหมแต่ก็มีความหวาดหวั่นบางประการที่ทำให้จิตใจกระวนกระวายไม่เป็นสุขนักเธอกำลังกลัวใช่ไหมเค้กรสรินดักทางซึ่งก็ทำให้น้องสาวก้มหน้ายอมรับโดยดี ค่ะพี่น้องเค้กกลัวว่าเขาจะไม่ใช่แค่สิ่งที่จะผ่านมาแล้วผ่านไปง่ายๆอย่างที่นึกไว้แต่แรกเค้กกลัวความติดใจของตัวเอง ฝ่ายพี่สาวหรี่ตาครุ่นคิดโลกเต็มไปด้วยปัญหาเอาเวลาพูดแต่ละคำเหมือนประกาศอยู่ในทีว่าทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นและยังไม่มีเค้าของการจบสิ้นแม้แต่น้อย ลองพยายามไหมตัดใจเดี๋ยวนี้น่าจะยังไม่สาย เอาเวราสายหน้า ถ้าใจเหมือนเชือกให้เอากรรไกรตัดง่ายๆก็ดีสิคะเค้กขยะแขยงแต่พอหมดความขยะแขยงก็ถูกแทนที่ด้วยความอยากอีกมันทรมาน รสรินเม้มปากป่วยการซ้ำเติมว่าเห็นหรือยังว่าให้ห้ามใจหลังจากที่ปล่อยใจไปแล้วมันลำบากเพียงใด เหตุใดผู้คนจึงเข้าใจกันยากนักว่าสร้างเหตุแห่งทุกข์แล้วต้องทุกข์โลกพากันเป็นเสียอย่างนี้อยากก่อต้นเหตุทุกข์ตามเดิมแต่ไม่อยากทุกข์เท่าเดิมรสรินต้องปลอบตนเองว่าดีแล้วที่เป็นแค่น้องไม่ใช่ลูกสาวมิฉะนั้นคงช้ำใจแทนยิ่งกว่านี้หลายเท่า เค้กรสรินเรียกเสียงยาวอ่อนโยนเวลาพี่ถามตัวเองว่าเคยโง่ที่สุดในชีวิตตอนไหนพี่ตอบตัวเองว่าตอนเสียรู้คนถูกหลอกต้มเอาเงินไปจนเกือบล้มละลายเดือดร้อนถึงลูกถึงผัวพี่เข้าใจเลยว่าคนเราอยากฆ่าตัวตายกันได้ยังไงอเวราเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจเพราะเหมือนพี่สาวจะเปลี่ยนเรื่องขอให้เป็นฝ่ายระบายทุกข์บ้างแต่แล้วก็ไม่ใช่ ในอีกทางหนึ่งเวลาพี่ถามตัวเองว่าเคยตัดสินใจฉลาดที่สุดเมื่อไหร่พี่ตอบตัวเองว่าตอนเลือกคู่พี่ใจเย็นไม่บุ่มบาม แล้วก็ไม่ใช้วิธีเลือกแบบฉาบฉวยซึ่งเธอเข้าใจไหม อยู่ๆคนเราไม่ได้ใจเย็นกันด้วยความบังเอิญแต่ต้องด้วยนิสัยที่สั่งสมมามากพอถ้าวันนี้เธอยอมปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเด็กที่อ่อนกว่าถึงเจ็ดปีเธอจะไม่มีนิสัยของความใจเย็นนั้น และในที่สุดวันหนึ่งข้างหน้าเมื่อเธอถามตัวเองว่าชีวิตนี้เคยโง่ที่สุดกับการทำอะไรลงไป เธออาจตอบไม่ถูกเพราะทุกการตัดสินใจจะมาจากความมักง่ายไปหมด รสรินพูดจบก็พักนิ่งรอว่าน้องสาวจะตอบกลับมาอย่างไรแต่พอเห็นอีกฝ่ายนิ่งนานก็เอ่ยต่อให้พี่พูดตรงๆเป็นเหตุเป็นผลอย่านึกว่าพี่ด่านะกริยาบางอย่างของผู้หญิงเรามันน่าละอายควรให้ผู้ชายที่เรารักเห็นอยู่คนเดียวพอแต่ถ้าให้ใครต่อใครเห็นได้เรื่อยๆก็แปลว่าเราเป็นคนหน้าไม่อายเซ็กที่ขาดสำนึกจะทำให้เราหน้าด้านขึ้นเรื่อยๆโดยไม่รู้สึกตัว ชั่วโมงก่อนเอาเวลาตอบตัวเองไม่ได้ว่ามาหาพี่สาวทำไมแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าหล่อนอยากได้หลุมหลบภัยอยากให้รสรินด่าเจ็บๆเพื่อจะตัดใจได้อย่างน้อยก็ชั่วคราวค่ะพี่น้องอเวรายอมรับเสียงอ่อยเค้กก็รู้สึกว่าตัวเองหน้าด้านยังไม่เคยเป็นมาก่อนรสรินพยักหน้าด้วยท่าทีของพี่ที่ยืนอยู่ข้างเดียวกับน้องเสมอ อบายมีเส้นทางพัฒนาตัวเองเริ่มต้นที่สุดอาจเป็นการหยวนให้กับความอยากเล็กๆน้อยๆจากหยวนหนึ่งเป็นหยวนสองหยวนสามแล้วแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆเป็นความมักง่ายอยากมากอยากน้อยก็ปราศจากความยับยั้งชั่งใจไม่มีกรอบไม่มีเครื่องห้ามใดๆทั้งสิ้นในที่สุดก็ผ่านดูถูกกรรมเวรเป็นเรื่องเหลวไหลหลอกเด็ก เหมือนได้แสงที่ทำให้ตาสว่างอเวราบอกตนเองว่าหล่อนจะเห็นแก่อนาคตคิดตัดใจตั้งแต่บัดนี้ รสรินแย้มยิ้มเพราะเคยเห็นอาการคิดได้คิดตกคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองของน้องสาวมาก่อนและบัดนี้อเวราก็มีนาทีนั้นอีกครั้งหล่อนจึงมีแก่ใจสำทับ สำหรับผู้ชายถ้าเป็นของใหม่จับต้องแล้วจะรู้สึกมันมือไม่อิ่มไม่เบื่อแต่ถ้าเริ่มชินความแปลกใหม่หมดไปเขาก็จะไม่สนุกอีก ตรงนั้นถ้าไม่มีความรักมาช้อนรับเราก็จะเหมือนทิชชู่ที่เขาสั่งขี้มูกเสร็จก็อยากปาทิ้งถังผงถนอมตัวไว้รอเจอคนที่เขารักและพร้อมจะรับผิดชอบเราทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นดอกกุหลาบมีค่าหน้าปักในแจกันห้องนอนของเขาตลอดไปเถอะอเวราเงยหน้าขึ้นด้วยรอยยิ้มกระจ่างแม้ไม่เอ่ยคำใดก็ดูรู้ได้ว่ามีการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวฉายชัดอยู่ในประกายตาเงางามคู่นั้นแล้ว